สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม ELYON นะครับอีกเช่นเคยสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Build Skill Archer สาย Hit and Run นั่นเองก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับคุณอาร์มนะที่ได้นำตัวละคร Archer นะครับพร้อมกับ Build Skill มาให้ผมรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผู้ชมเรามาดูสกิลสำหรับสาย Hit and Run นะครับว่ามีสกิลอะไรบ้างนะครับสกิลหากินของสายนี้นะครับอ่าสกิลแรกเลยนั่นคือ Rapid Fire นะครับ Attribute อ่ะเลือกเป็นสีม่วงนะครับเหตุผลที่เลือกสีม่วงเนี่ยเพราะว่าค่า Critical Hit ครับเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รีด damage ได้ดีมากๆนะครับสกิลต่อไปนะครับที่ใช้นะสกิลนี้เอาไว้ใช้ลากมอนนะครับนั่นก็คือ Gale Dash นะครับสกิลต่อไปที่ใช้นะครับในการลากมอนนะนั่นก็คือ Gale Dash นะครับ Attribute อ่ะเลือกเป็นสีเทานะครับเหตุผลที่เลือกสีเทาเพราะว่าสกิลมันไม่มี cooldown นะครับแต่ใช้ค่า stamina แทนและสกิลนี้นะครับสามารถลาก monster ได้ดีมากๆนะครับคือกดรัวๆ dash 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 อะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับสกิลต่อไปนะครับที่ใช้ลาก monster อีกหนึ่งสกิลเช่นเดียวกันนั่นก็คือ Multi Shot นะครับเลือกเป็นสีเขียวนะครับก็อย่างตอนที่เรา dash อย่างเงี้ยถ้าเกิดค่า stamina เราหมดใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้ Multi Shot นะครับลาก monster ต่อได้เลยนะเหตุผลที่เลือกใช้สีเขียวนะครับก็คือมันยิงกระจายนะครับโดนมอนหลายตัวดีสกิลต่อไปนะครับ Destruction Arrow นะครับสกิลนี้นะครับมีไว้ทำ ซี ซี กับ monster ในกรณีที่ monster ถึงตัวนะครับเดิมทีเนี่ยคุณอาร์มเนี่ยเขาไม่เลือก Attribute ไว้เลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าเราจะเลือกสีไหนก็ได้นะครับตามใจชอบแต่ถ้าเกิด point ไม่พอเนี่ยแนะนำว่ายังไม่ต้องใช้ Attribute เลยก็ได้นะครับสำหรับเหตุผลที่เลือกสกิลนี้นะครับก็คือทำให้มอนติด ซี ซี นะครับติดล้มได้ด้วยนั่นเองสกิลต่อไปนะครับ Hurricane Leap สกิลนี้นะครับไว้ใช้เคลื่อนที่หรือหนีก็ได้ระดับคือได้ buff นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วย Attribute นะครับเลือกสีตามใจชอบได้เลยนะครับสกิลต่อไปนะครับ Splendid Leap นะครับสกิลนี้ไม่เลือกใช้ Attribute เลยนะครับสกิลนี้ใช้ตอน monster เข้าใกล้เหมือนกันเพื่อรักษาระยะนะครับสามารถยิงได้สองครั้งนั่นเองสกิลต่อไปนะครับใช้ combo นะครับหลังจากลาก monster มาเป็นกองๆเนี่ยนั่นก็คือสกิล Wind Tap นะครับอ่า Attribute เนี่ยที่เลือกใช้เป็นสีม่วงนะครับเหตุผลที่เลือกสีม่วงเพราะว่าไว้ใช้รวบศัตรูนะครับได้ง่ายอ่าง่ายต่อการฆ่านั่นแหละสกิลต่อไปนะครับนั่นคือ Cyclone Wind Force Arrow นะครับเลือก Attribute เป็นสีม่วงนะเอาไว้ใช้ตอน monster เข้าใกล้เช่นเดียวกันนะครับเลือกสีม่วงเพราะว่าแอนิเมชันค่อนข้างไวนะครับแล้วก็เติม damage ได้ดีด้วยสำหรับสกิลนี้สกิลสุดท้ายที่เลือกใช้นะครับนั่นก็คือทอร์นาโดนะครับไม่เลือกใช้ Attribute สีใดเลยในส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบนะครับระดับสกิลนี้เนี่ยเอามา buff หลบหลีกนะครับแล้วก็ผลัก monster ไม่ให้เข้าถึงตัวเรานั่นเองจากที่คุณผู้ชมได้เห็นวิวนี้ครับจะสังเกตได้ว่า สกิล Rapid Fire เนี่ยเด้ง mana ได้ทันตลอดนะครับ จะมี keyword อยู่ สาม อย่างหลักๆนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ คุณสมบัติ rune กันก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะอัพตามก็ได้ หรือว่าอัพตามใจชอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปทีละสีแล้วกันเนาะ อ่ะเริ่มต้นด้วยสีแดงนะครับ ก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปสีส้มนะครับ ก็ตามนี้ได้เลย ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ตามนี้ได้เลยนะ ต่อไปจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมี keyword นะครับที่ทำให้ค่า energy เนี้ยประหยัดมากขึ้น นั่นก็คืออันนี้นะครับ นี่ อันแรกเลยนะครับ แถวกลางเพิ่ม combat energy อ่า recovery ห้า นะครับ อ่า นี่ก็อัพไปด้วยนะครับ อ่าต่อไปสีฟ้านะครับ ต่อไปสีม่วง ในส่วนของคุณสมบัติ rune นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบอีกเช่นเคยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่ Mana Awakening นะครับอ่ะในส่วนของ Mana Awakening เนี่ยคุณผู้ชมสามารถอัปเกรดตามนี้ได้เลยนะ หรือจะอัปเกรดตามใจชอบก็ได้นะครับอ่ะมาดูที่มุมซ้ายก่อนนะครับ ulti เขาเลือกเป็น Destruction นะครับอ่าในซ้ายบนนะ ทีนี้ดูซ้ายล่างบ้างครับ ซ้ายล่างก็จะมีเอ่อ Scholar นะครับอ่าแล้วก็มีไปอ่า keyword สำคัญตรงนี้ครับอ่าคือ Cycle ในส่วนนี้เนี่ยก็คือฟื้นฟู Combat นะครับ Energy เพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ก็เป็นตัว Read Energy ให้มันเด้งดีขึ้นนั่นแหละนะครับ อันนี้คือ keyword เลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยตามใจชอบก็ได้นะอ่าตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้มาดูขวาบนบ้างนะครับ ว่าเขาใช้อะไรอ่ะเลื่อนลงมา ก็จะมี Support นะครับ อันนี้จับตามก็ได้ อ่า มี Snipe นะครับ อัพตามก็ได้ แต่ว่า keyword หลักๆคือนี่ครับ Magic นะ อันนี้อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้คือจะฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ของค่า Max Energy นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูภายในระยะ ก็คือทำให้อ่าเด้ง Energy ได้ดีขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าด้านขวาท่านเนี่ยเขาเพิ่ม Max Energy Max เลยนะครับ เพื่อให้ค่า Energy มันสูงนะครับ มันจะได้มีผลกับตรงนี้ด้วยนั่นเอง ส่วนอื่นๆนะครับ จะอัพตามก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับคุณผู้ชมผมเลยให้ดู มี critical ด้วยนะครับแล้วก็ critical hit power อ่าในทาง crit ก็ถือว่าดีนะ เป็นผมนะครับ ผมก็คงจะอัพ crit เหมือนกันนะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปทดสอบนะครับกับ Dungeon Solo ให้ดูนะครับสำหรับ Build Hit and Run นะครับ ไป บ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิป Archer นะครับ สาย Hit and Run ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณคุณอาร์อีกครั้งนะครับที่ได้นำตัวละคร Archer มาให้ผมได้รีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ หากชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครมีตัวละครอาชีพอื่นๆนะครับ อยากให้รีวิว Build Skill เนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า